สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จะพามาทำนึ่งปลาตะเพียนนะคะพี่น้องนะคะ ผักนี่ค่ะพี่น้อง ก็คือผักกาดเขียว เก็บมาจากหน้าบ้านนะคะพี่น้อง ที่ป้าลาวปลูกไว้ค่ะ จะเอามานึ่งทั้งกอเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยอย่างดีนะคะ ก็จะมีใบแมงลักค่ะ เห็ดหลินดำนะคะพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำปลี มีแค่นี้นะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยอดจะพามาหมักปลาค่ะ นะคะ กะละมังตั้งก่อนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือปลาตะเพียนที่ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะหมักเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะ สิบ่หมักเป็นโตค่ะ เพราะว่ามันสิบ่เข้าเนื้อเข้าหนังนะคะพี่น้อง แล้วปลามันโตใหญ่นะคะ ยายก็เลยหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาหมักค่ะนะคะ นึ่งปลาแซ่บๆค่ะพี่น้อง กินกับแจ่วบักพริกใหม่ บักพริกสดๆในสวนนะคะพี่น้องนะคะ ส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะคลุกเกลือแล้วนึ่งทีหลังค่ะพี่น้องนะคะ ไข่ค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนนี้ค่ะ ยายโขลกไว้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ รากผักชีค่ะ กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะพี่น้องนะคะ นึ่งปลานี่เฮาเน้นตะไคร้แน่นิดนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ปลาเฮาดับกลิ่นคาวค่ะนะคะ ส่วนเครื่องปรุงค่ะพี่น้อง ยายสิใส่แค่สองอย่างค่ะ รสดีนะคะ กับเกลือแค่นั้นค่ะนะคะ ชูรสนี่ใส่ไปในแจ่วแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเฮานึ่งใส่ใบตองฮองค่ะพี่น้อง ยายจะหมักเค็มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นขออนุญาตใส่มือเลยบ่ค่ะพี่น้องนะคะ ใส่มือคลุกเข้าเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะเอาไปนึ่งอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง อย่าสว่ากันเด้อ สว่าสกปรกอีกละค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งให้มันสุกฆ่าเชื้อโรคอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าระวังก้างเลยค่ะพี่น้องนะคะ อย่าบังอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง เพื่อสิบ่ให้ก้างมันขาดอีกในเทื่อนึงนะคะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เอาละจ้ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเฮาเอาไปนึ่งกันค่ะ ส่วนไข่ปลาเด้อค่ะพี่น้อง ยายก็จะใส่แค่รสดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่งพร้อมกับปลาเลยค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งลังถึงกันค่ะ พี่น้อง พอน้ำเดือดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำเดือดจัดๆเลยค่ะ อย่าหรี่ไฟลงค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาปลาใส่ลงไปค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ยายก็จะเอาใบแมงลักฮองไปก่อนค่ะ ผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป ตะไคร้ยายบ่ได้ฮองนะคะ เพราะว่ายายคลุกไปแล้วนะคะ คลุกไปเยอะแล้วก็เลยจะไม่รองค่ะ ใบแมงลักรองเป็นผักลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาปลาวาง วางเรียงไปเลยค่ะ ใส่มืออีกคือเก่า อ่ะ วางลงไปค่ะ อันนี้คือปลาตะเพียนนะคะพี่น้อง ต้องหมักแล้วก็นึ่งจั่งซี้ค่ะ มันค่อยสิแซ่บ แล้วก็มันค่อยสิเข้าเนื้อเข้าหนังนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเอาไข่ปลาใส่ลงไปนำค่ะ ไข่ปลาใส่ลงไปตรงนี้ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องนะคะ เยาก็จะเอากะหล่ำปลีใส่ลงไปเด้อค่ะ พวกเห็ดกับผักกาดเขียวเยาสิใส่ทีหลังนะคะพี่น้องนะคะ ก็อาจจะบ่ได้ใส่ให้เบิ่ง เพราะว่าบ่มีหยังค่ะ รอปลาสุกจักหน่อยหนึ่งก็เอาเห็ดกับผักกาดเขียวใส่ลงไปค่ะนะคะ ให้ผักเราสุกก็ยกขึ้นกินได้นะคะ แค่นี้ค่ะพี่น้องนะคะ นึ่งปลาง่ายๆ บ้านๆ สไตล์เยาคือเก่าค่ะ แล้วก็ผักอีตู่โปะหน้าไว้แน่เพื่อความหอมค่ะ อุ้ย ฮ้อน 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 เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง เยาสินึ่งไปเรื่อยๆ ให้ปลาสุกก่อนนะคะพี่น้องนะคะ ช่วงที่นึ่งปลาอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเยาจะพาไปตำแจ่วนะคะพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบนะคะ สดๆ จากต้นนะคะพี่น้องนะคะ ส่วนเห็ดนะคะ เห็ดกับผักกาดเขียว รอให้ปลาสุกสักนิดนึงแล้วใส่ลงไปค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปตำแจ่วกันค่ะ ค่ะพี่น้อง ช่วงที่กำลังนึ่งปลาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเยาจะพามาตำพริกค่ะ ตำแจ่วปลาร้านะคะพี่น้อง วันนี้จะใส่ปลาร้าเป็นตอนๆ เลยเด้อค่ะนะคะ พริกนี่ก็เก็บจากต้นนะคะ สดๆ จากต้นเลยค่ะ เป็นพริกอ่อนค่ะ เยาก็เลยใส่หลายแน่ แล้วก็เยาก็ใส่แค่หอมแดงค่ะ ไม่ใส่กระเทียมค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คั่วพริกแล้วนะคะพี่น้อง ผึ่งไว้ให้หายร้อนก่อนหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะสะดวกในการตำ แล้วก็สิมีความแซ่บกว่าเฮาตำร้อนๆ นะคะ พริกมันสิแบบว่าเปลือกมันกระด้างนะคะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ตำพริกให้ละเอียดเลยค่ะ เอาละค่ะ พอพริกเริ่มละเอียดค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรุงนะคะ ขาดบ่ได้ค่ะ ตำแจ่วค่ะพี่น้อง ต้องชูรสต้องเข้านะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปมากน้อยแล้วแต่เฮาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่ปลาร้า วันนี้ใช้ปลาร้าปลากระดี ปลาร้าตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป กลืนน้ำลายลัดละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บ่ใส่หลายดอก ประมาณนี้ค่ะ เสียดายปลาร้า บ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้อง ใส่หลายก็เปลือง ใส่พอดีกินค่ะ จากนั้นใส่น้ำปลาลงนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำต้มสุกนะคะ หยอดลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อบ่ให้ปลาร้าเฮาเค็มเกินไป และเพื่อให้แจ่วเฮามีน้ำอุจุนะคะ เวลานึ่งปลานะคะ มีผักมีหยังเฮาจะได้จุลงไปค่ะ แซ่บๆ ค่ะ ผู้ใดมักบักนาวก็บีบใส่ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้จะตำแบบสไตล์อีสานบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้องนะคะ เป็นแจ่วบักพริกใหม่นะคะ หอมๆ นะคะ ใส่ปลาร้าปลากระดี โอ้ โทษค่ะพี่น้อง หัวไปชน ใส่ปลาร้าปลากระดีลงไปค่ะ ขออนุญาตชิมแจ่วเนี่ย แซ่บ เติมน้ำปลาอีกจักหน่อย เอาเติมน้ำปลาร้าพอละค่ะ แล้วเติมน้ำปลาร้าแบบสำเร็จรูปลงไปจักหน่อยหนึ่ง เพิ่มความนัว เออ นี่ล่ะ เด็ดเลยค่ะ เอาอยู่เลยค่ะพี่น้อง พอค่ะ แซ่บอะค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แจ่วปลาร้านะคะ พริกใหม่หอมๆ นะคะ พี่น้อง มาค่ะ ทีนี้รอปลาสุกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะแต่งพาข้าวสู่กินจ้า นึ่งปลาตำแจ่วค่ะ อาหารอีสานบ้านๆ จ้า ละค่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ นึ่งปลาตำแจ่วค่ะพี่น้อง แจ่วบักพริกใหม่นะคะ ตั้งไว้เรียบร้อยค่ะนะคะ ปลาตะเพียนค่ะ หมักด้วยตะไคร้ค่ะพี่น้อง กระเทียม พริกไทย รากผักชี ใส่ลงไปหลายๆ ค่ะ หอมๆ ค่ะ แล้วก็จะมีไข่ปลานำนะคะพี่น้อง ปลาแม่ไข่ค่ะ นึ่งใส่ผักกาดเขียวหน้าบ้านนะคะพี่น้อง นึ่งออกมาแล้วคือเหลืองอ่อยๆ สีเยาก็บ่ฮู้คือกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือกะหล่ำปลีค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ เห็ดหลินดำนิดนึงค่ะ ส่วนนี้ค่ะพี่น้อง พระเอกของงานค่ะ ใส่ปลาร้าตอนลงไปนำค่ะพี่น้อง โอ้ย คุยกับข้าวเหนียวนะคะ ปลานึ่งนัวๆ ค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วค่ะพี่น้องนะคะ อาหารบ้านๆ อาหารอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บนะคะ ปลาตะเพียนกินระวังก้างระวังหยังเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก้างใหญ่ๆ แล้วสิมีก้างน้อยๆ นำนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง พายกระติกข้าวใหญ่มาค่ะ แจ่วก็แซ่บ แมงวันก็มาค่ะ ได้กินปลาแดกนะคะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ นึ่งปลาตำแจ่วจ้า